สวัสดีครับ ผมข้าวนะครับ วันนี้ UR ใหม่ก็เข้ามาอีกรอบหนึ่ง
何このちっこいの。邪魔よ、消えなさい。
รู้สึกว่าทำคอนเทนต์เกมนี้น้อยมากเลย
私にのしかかられていたら何もできないでしょ。
วันนี้ก็เลยกลับมาอีกรอบกับ UR ลำใหม่ มีอยู่ 2,900 กว่า สบายๆอยู่นะ แต่ว่าทองอาจจะไม่มากเท่าไหร่ งั้นก็ไปกันเลย ชิวๆ จริงๆไม่ใช่ผู้การสาย
ヘイ、指揮官。君はこの艦隊の指揮官？
คุณหมีอ่ะ ก็เลยแบบ ไม่ค่อยเน้นชาตินี้เท่าไหร่
あんたが指揮官くん？
เอาเป็นว่าได้มาเก็บสักลำหนึ่งก็พอแล้ว
お姉さんに。
あなたが指揮官？
พวกชาติรองอะไรเงี้ยไม่ค่อยอิน
はじめまして。
ปกติผมจะเล่นแค่
くらえ。
ซากุระแล้วก็
指揮官さん。
รอยัลไง
お待たせ。
อ้าวมาแล้ว มาเร็วอยู่เหมือนกันนะ ดูเหมือนว่าแบบเป้าหมายหลักมันจะไม่ได้
私はソビエツキーソユーズ。
ยากเท่าไหร่
北方連合の意志を表すもの。この程度の挨拶で、同志指揮官を緊張させるようなことがなければいいのですが。これからは綿密に協力し合い、互いに背中を預けて戦っていきましょう。
あなたが指揮官？
มาอย่างรวดเร็ว 10 โรผ่านไป ต่อไปก็ต้องการแค่น้องหัวม่วง แค่นี้แหละ พอแล้ว ส่วนน้องคนขวาสุดก็เฉยๆนะ ไม่ใช่แนวก็เลยอาจจะข้าม แต่ว่าถ้าได้มาก็ต้องคิดก่อนแล้วว่าจะย่อยทิ้งหรือเปล่า ก็ไม่ได้อยากจะเก็บไว้เท่าไหร่ไง เอาว่าขอได้น้องหัวม่วงแล้วกัน อันนั้นก็จบเลยโรที่ 20 ครับ ดูสิ
あなたが指揮官？
อีลิทจะมายากหรือเปล่า
ハロー、指揮官。
บางทีก็หานานอยู่เหมือนกันนะ
私はカリフォロンドン級の末っ子シロップ
แต่ว่าไม่ได้สัมผัสนานแล้วที่แบบ
社着任しました。
เปิดหาเรือยากๆเนี่ย
よくロンドン級の末っ子シロップ。はよ、
ช่วงนี้ รู้สึกว่าจะเล่นเกมนี้ไม่บ่อย แต่ว่าก็
ここはどこなの？
ดวงดีอยู่เหมือนกันนะ เออมาอีกแล้ว คือบางคนอาจจะแบบไปแตะการันตีอะไรเงี้ย ก็สงสารเขาอยู่เหมือนกัน ไอ้เราก็แบบ
私はソビエツキーソユーズ。
ดวงดีผิดเกมไง
北方連合の。
เกมอื่นที่อยากได้ไม่ได้
ヘイ、指揮官、
ส่วนไอ้เกมนี้คือแบบ ดวงดีเกินอะ
ケントだよ。
นะ
最近どう？
ん？いや、指揮官。私の出没地点を正確に予測できるなんて。
นอร์แทมตัน ค่อยๆไปหน่อย วอสไปก็มา
はじめまして。私はウォー。
はよ、ここはどこ？
โรที่20ผ่านไปแล้วมาอีกหนึ่งลำครับ แต่ว่าซ้ำสิ มาน้องคนสวย145
ヨーク級従順よ。
เวลาไม่คุ้นแล้วก็ไม่ใช่ด้วย
指揮官さん。
ลำที่ 3
ん？
ลำที่ 4
いや、指揮官。私はかつて獣王では。
5
指揮官さん。
6
はじめまして。
เห็นม่วงๆมาแต่ว่าไม่ใช่เนี่ยสิ
あんたが指揮官ね。は
ฮิปเปอร์ก็มาด้วยนะ
あ？あんた、君はこのか。
お前が指揮官？
ฟ้าฟ้าม่วงๆ ตอนนี้ก็เหลือซะงั้น ต่อโรที่40ครับ ไม่รู้ว่าจะไปไกลแค่ไหนเพื่อหาเรือม่วง แต่ว่าก็น่าจะไปสุดแหละ สุดทางเลย
私はレナウン。
はよ、ここ、
ฟ้ามาก่อนรัวมาก
はじめまして、
ตอนนี้
指揮官。
โอ้
はじめま。
ん？
คือแบบ
いや、
ทะเลมากอะ
指揮官さん。
サビア所属
โอลาก็มา ย่อยจริงดิ
従巡洋艦のポーラよ。
ถ้าเราไม่อยากได้เลยอะ
あなたがこの艦隊。
โอ้ มาอีกแล้ว 3ตัวแล้วนะ
私はソビエツキーソユーズ。
ถ้าตอนคอลแลบได้ง่ายแบบนี้นี่คือแบบดีใจเลยนะ
北方連合の意志を表すもの。
จำได้ตอนหารถ มาอีกลำแล้วเหรอ จะพูดว่าตอนหาโรสแมรี่จาก
私はソビエツキー ソユーズ。
Dead or Alive คือแบบหานานมากอะกว่าจะได้
指揮官さん。
แต่ UR นี่คือแบบมาง่ายเกินอะ 4ลำละ ขอแค่นี้ก็พอมั้ง สีม่วงไปไหนแล้วล่ะ UR นี่คือแบบหลุดเรทจัด มาเยอะเกินอะ 420 ไม่น่าใช่นะ ไหนดูซิ
ハロー、指揮官。
แคลิฟอร์เนีย
私はカリフォルニア。
โอคลาโฮมา
指揮官さん。同志指揮官、
อ้าวซะงั้น
こんにちは。北方連合所属30系型駆逐艦のオグネボイです。同志指揮官もオグネボイの偽装を見てみて。すっごく可愛いと思いませんか？
ถ้าเก่งก็อาจจะเก็บนะ
ん？いや、指揮官。
แต่ถ้าเกิดไม่เก่งก็อาจจะย่อยทิ้ง
私の。
少年、あんたがあたし。
指揮官さん。
มาจะเทากับฟ้าไว้ตอนนี้
少年、あんたがあたしの指揮官か。
ヘイ、指揮官、
เคนเตยโย
ケントだよ。あんたが指揮官くん？
ชิคาโก้ก็มาเหมือนกัน
ロンドン級の
ถือว่าได้มันก็ได้เลยนะ พี่สาวเขาจะเล่นตัวเกิน ต่อไปโรที่60ครับ 1 ครึ่งเหรอ อาจจะเป็นเคนตัวโอก็ได้ น่าจะเป็นเคนนะ
ロンドン級従順1号艦、ロンドンです。
ลอนดอนซะงั้น
少年、あんた。
お前が指揮官？
โชลินก็มา เทนเนสซีต่อ
君はこの艦隊の指揮官？な、君はこの艦隊の指揮官？
ป๊อปวางอันเนี้ย
あなたはもうこのドイッチュラントの下
เดี๋ยวผิดอีเวนต์หรือเปล่า
ははん。
โอ้ ช่วยด้วย ช่วยที ขออีลิทเถอะ อยู่อ่านเยอะเกินแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันเต็มแล้วนะ
私はソビエツキーソユーズ。
คือแบบ
北方連合の意志を表すもの。
สุ่มได้จน limit break เต็มอะ
この程度の挨拶で。
มันใช้แค่ 1 ตัวกับอีก2 ตัวไง
私はネバダ級戦艦の改良型。
โอ้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ อะไรเนี่ย อะไรก็ได้เอาไปที
私はソビエツキーソユーズ。
ได้ย่อยทิ้งแล้วเนี่ย
北方連合の意志を表すもの。
อะไรจะมาขนาดนี้
この程度の
ตัวพูรินหมดเหรอ 60โร เยอะเกิน ดูดิ เห็นนะ 1 2 3 4 5 6 60โรได้6ตัว เศร้าเลยทีนี้ งั้นก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวผมไปเปิดล่าประจำวันเอา น่าจะได้แหละ